โดยงานบุญครั้งนี้มีสาธุชนชาวไทย ชาวศรีลังกา ชาวจีน และชาวท้องถิ่น มาร่วมงานบุญกว่า สามสิบ ท่าน ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระเอกบดินทร์ ปัญญารตโน ท่านประธานสงฆ์ได้นำบูชาพระรัตนตรัย ทั้งยังได้นำสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธัมมชโยเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อกลั่นกายวาจาและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรเบญจวรรณสอนชัย และกัลยาณมิตรพรชนกแอนเดอร์สัน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมคณียกถาและให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคล ทั้งยังได้นำคณะสงฆ์รับบิณฑบาตจากสาธุชนที่ตั้งใจเดินทางมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ ช่วงบ่ายเริ่มต้นการสร้างบารมีด้วยการปฏิบัติธรรม ทั้งยังได้ร่วมกันจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร เพื่อความสว่างไสวก่อนที่สาธุชนจะได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่า เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี โดยท่านประธานพระป่าในเดือนตุลาคมนี้ คือกัลยาณมิตรธนงศักดิ์ปันทสืบ และกัลยาณมิตรนันทวรรณวิชยุทธ ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ในการนี้ทุกท่านได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสั่งสมบุญในต่างแดน จากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น ตรงกับเวลาธรรมกาย คณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น และในโอกาสนี้พระอาจารย์ก็ได้มอบผ้าไตรกฐิน เพื่อให้สาธุชนได้นำผ้าไตรกลับไปอธิษฐานจิตที่บ้าน ก่อนที่จะได้นำมาร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคีที่วัดในโอกาสต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมบุญ News ครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามรับชมบุญ News ได้ทุกช่องทางครับ เพื่ออัปเดตข่าวสารแวดวงพระพุทธศาสนาจากทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ครับ